มีใครสนใจ donate ของเกมนี้ให้ผมบ้างไหมครับสุดหล่อ มีใครสนใจ donate ของให้ผมบ้างไหมครับ ผมอยู่ห้องล่างนะครับ เนี่ย ห้องนี้นะ ห้องล่างสุดนะครับ มีใครสนใจ donate ให้ผมบ้างไหมครับ ผมอยากรวยครับผม ผมอยากรวยครับ ผมจุดให้หนึ่งทีครับ มีใคร donate ให้ผมบ้างไหม อยากรวยเด้อ อยากรวยเด้อ อยากรวยเด้อจ้า เด้อจ้า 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 ใคร donate ได้บ้างได้ไหม น่าจะไม่บี ไม่เป็นไรครับ เล่นเกมหนึ่งรอเซิร์ฟรี รอเซิร์ฟรีรอเซิร์ฟรี เด้อจ้าเด้อจ้า เยสสเต็ปกัน ก็ยิงไม่โดนเหรอเอาดี ไอ้เหี้ยนี่โลกเหรอวะ อ๋อแม่งตีอาบพิษด้วย เฮ้ยทำไมรอคนนานวะ ลืมเอามีดไอ้นี่มาว่ะอีกอันหนึ่งอะ ลุงตีจุกทำไม <laughs> มันคือไอ้จุกเหรอ มันคือไอ้จุกเหรอ เออหน้าเหมือนไอ้จุกนะมันคือทักลี่ไม่ใช่เหรอ คือทักลี่นี่ ไม่ใช่ไอ้จุก โอเคเดี๋ยวผมรีบวิ่งไปตายอ่ะ อุ้ยเฮียตะขาบน้อยสัตว์ลอยลักไอ้เฮีย สยองตูดจัด โอ้โอ้ เจ้าตะขาบน้อย เอากูแล้วเสียววูบเลยเฮีย ข้างข้าวจ๋า เกมเนี้ยมันเกมเนี้ยมัน โอ้ตะขาบอีกแล้วไอ้สัตว์ หมายัดแม่ โอ้ยไอ้เหี้ยติดบั๊ก โอ้เหี้ยตะขาบแม่งตัวหลอนจริงว่ะไอ้เหี้ย ไม่ค่อยชอบเลยมันดูหยักแหยงไงไม่รู้อะ ดึกดีดึกดีอะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แค่จบแล้วแค่จบแล้วแค่จบแล้ว อาเบดาโบ ดาเบดาโบ อะ ยูเซนโบอ่ะมึงรู้จักป้ายศาสตร์กูเนี่ยคือยูเซนโบของจริงอ่ะ รู้จักยูเซนโบปะ จ้าดาโด มึงรู้จักยูเซนโบซะแล้วไอ้สัตว์ เหี้ยของกูก็ไม่มีด้วยไอ้สัตว์ อุ้ยเหี้ย ต้องเล่นแล้วล่ะ แน่เหี้ยหนีหนีนะมึงไอ้สัตว์ หนีนะมึง อ้าวมันโดนกับดักว่ะ <laughs> โอ้โหเหี้ยของอื้อเลยสัตว์ เหี้ยเก็บกันหมดไว้สัตว์ เหี้ย ไปแล้วกันไอ้สัตว์ เหี้ย ผมบอกแล้วผมเริ่มโหดแล้วไอ้ศาสตร์ผมบอกแล้วว่าผมเริ่มโหดไอ้เหี้ยผมบอกเลยเกมเนี้ยผมเริ่มมาโซโล่อะ ผมบอกเลย ผมกำลังมาจัดอะ บอกเลยว่าวันนี้ผมเล่นยันเที่ยงอะ เหี้ยสองร้อยกว่าเงินอะสองร้อยอะ เจอรู้โนวะ นะเซิร์ฟมาละ โคตรมัน โซโล่อะยิงแจะยิงแหลกอะ ยิงแจะยิงแหลกอะเอาไอ้เหี้ยเอาเข้าทำไมเนี่ยไอ้สัตว์ลืม